มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ผมก็มานำเสนอนะครับ เมนูบ้านๆสไตล์อีสานบ้านเฮาซุปบักเขือนี่ใส่ปลาทูนี่ครับเบื้องต้นก็เตรียมบักเขือ ต้มบักเขือเนาะเตรียมบักเขือเตรียมผักนี่ผักกาดนะครับต้มใส่น้ำกันเลยนะครับ แล้วก็เอาปลาทูใส่ แล้วเราก็เอาไปต้มเนาะครับต้มให้บักเขือสุกผักสุกปลาทูสุก จัก โดนเติบจนสุกพุ่นละวะ <laughs> นะครับ แล้วเราก็มาแกะเนื้อปลาทูนะครับ แกะเนื้อปลาทูแล้วก็ตำให้ละเอียด ตำให้ละเอียดพอประมาณ นะครับละเอียดแล้วเราก็เอาบักเขือที่ต้มสุกแล้วนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป แล้วก็ตำบักเขือ เขือสุกตำง่ายนะครับ ค่อยๆตำก็ละเอียดแล้วนะครับ ตำให้ละเอียดนะครับ ผู้ใดมักหยาบก็ บ่เอาพอเป็นตอนนี่ก็ได้ครับ <laughs> นะครับตำให้ละเอียด พอละเอียดแล้วก็ สู่เขา ไอ้เขาสู้ โหมดปรุงรสนะครับ เติมพริกผงนะครับ เอาขัว เอาขัวขัวไม่หอมๆลงไปนะครับ ใส่หลายหอมหลายนะครับ ตามด้วยปลาซูขาดบ่ได้เลยนี่ อันนี้ใส่หลายก็แซ่บหลายนะครับ แต่ลางคนก็บอกว่า ระวังผมโลนเด้อ <laughs> ตามด้วยปลาร้า ต้มสุกนัวๆ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไป บางคนก็ เอาผักหยังสะระแหน่นำก็ได้ครับ นี่บ่มีสะระแหน่แล้วนะแล้วก็ตำตำข้นให้เข้ากันนะครับผม โอ้ย วันนั้นแล้วอยู่น้ำลายไหลกวนแล้ว <laughs> ตำให้เข้ากันครับ นี่ครับหน้าตาอยู่ออกมาประมาณนี้ คุยคำใหญ่ๆบัด เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ ซุปบักเขือ อาหารอีสานง่ายๆ แต่ก็มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของซุปบักเขือใส่ปลาทูนะครับผม แซ่บคักนะครับ เอาหอมใส่จักหน่อย พริกสดลูกโดดนะครับ ถ้าเผ็ดบ่พอแกล้มได้นะครับ ครับบาด โอ้ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำแนบ คุยติดคำเข้าขึ้นมานี่ โอ้ แซ่บคัก ดึงหูก็บ่ออก แซ่บแซ่บ